ฮัลโหลสวัสดีทุกคน วันนี้มาพบกับช่องพี่ Kookkai Thai Dutch อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ไก่จะพามาทำวันนี้พี่ไก่จะพามาทำพิซซ่าค่ะ เป็นพิซซ่าเวียดนามนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันเลย พิซซ่าแบบบ้านๆเนาะ ง่ายๆกินกันเอง อันนี้ก็จะมีแผ่นใบเมี่ยง นี่ก็คือแผ่นแป้งเวียดนามนั่นเองเนาะง่ายๆนี่ เหลือจากอันเดิม แล้วก็จะมีไข่ ก็นี่ก็จะเป็นไก่สับปรุงรสแล้ว นี่มีถ้วยเตรียมไว้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปูอัด แล้วก็หมูยอ หั่นแบบบางๆสไลด์เนาะ เดี๋ยวจะได้วางบนใบเมี่ยงนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยพริกไทย แล้วก็ เอ่อ อันนี้จะเป็นสลัดครีม หรือว่า แล้วก็ แต่ว่าพี่ไก่ใส่ซอสมะเขือเทศไปด้วยเลย เราจะได้ไม่ต้องใส่หลายรอบเนาะ ถ้าทุกคนอยากดู อย่าลืมกดไลค์กันนะคะ กดแดวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนี้นี่คือแม่วันนะคะกำลังปิ้งปลา ปลาปิ้ง ปลาดุกปิ้งอยู่นะคะ แล้วก็ เราจะเอาส่วนเล็กๆตรงนี้มา ทำพิซซ่ากัน ดูเลย อยากกินแล้วใช่ไหม ไฟอย่าให้แรงเกินเนาะ และอย่าให้อ่อนเกินนะ วางไว้ก่อน นี่ พอร้อน เริ่มร้อนได้ที่ เราก็จะเตรียมไข่มา ไข่เคาะไปเลย โอ้ย ไข่แตก นี่ โอ้ย อย่านะ อย่าไหลไป จะบี้ไปเลยจ้า บี้ไปจ้า โอ้ย ตอนนี้ไฟมันเริ่มแล้ว โอ้ย ร้อนร้อนร้อน นี่ นี่จ้า ว้าย ไข่ไข่ไหล ไข่ไหล นี่ เราก็ทาไข่ให้ทั่ว ว้าย ทาไข่ให้ทั่วแผ่นเลย นี่ ก็จะได้กินปลาปิ้งหอมๆไปด้วยเลยนะ ว้าย ไข่ไหลลงแล้ว นี่เลย ทารอบๆเลย นี่นี่นี่ เนี่ย ไฟอย่าแรงเกินนะ อย่าแรงเกิน อย่าอ่อนเกิน โอ้ยไฮยีนมือไฮยีนมือสะอาดหรือเปล่า ใส่ไป เลย นี่ ช่วงที่กำลังรอไข่สุกนะทุกคน เราก็ มาใส่ไก่นะคะ ไก่นี่พี่ไก่ก็ใส่เนยไปด้วยนะคะ จะได้หอมๆอืมหอมน่ากินจังเลย ใส่ไป ใส่ให้ทั่วแผ่นเลยนะคะ นี่เลย โอ้น่ากินมาก นี่ใส่ไข่ไป หอมเนยเลย นี่ ก็ต่อไปก็ เป็น ปูอัดกับหมูยอ นี่เราไม่เน้นผักนะคะ เน้นเนื้อโดยเฉพาะเลย พิซซ่า รวม พิซซ่าเวียดนามรวม นี่ จะมีต้นหอมนะคะ ใส่เพิ่มความหอมไป สีสันสวยงาม แต่ถ้าใครมีผักมีข้าวโพด ถั่วลันเตาก็มาใส่ได้ด้วยนะ หรือว่าใครชอบเป็นฮาวายเอียนก็ใส่แบบสับปะรดได้ด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็ นี่ปรุงด้วยพริกไทย นี่ใส่เข้าไปเยอะๆจะได้หอมๆ ก็ ครีมซอส สมกับ นี่มาเลยปืดปืด อุ้ยพิซซ่า ก็กาไปเลยตุ้ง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  น่ากินไหมคะทุกคน ว้าวเห็นไหม แล้วก็อันนี้ก็หมุนไปเรื่อยๆ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็ให้เขาสุกเนาะสุกจะกรอบนะคะ รอสักครู่ แพนด้าไม่สนใจเลย แพนด้าแพนด้าไม่กินกับยายเหรอคะแพนด้า ดูไม่สนใจเลยทุกคน ไม่ยอมสนใจเลย รอพ่อรอแม่เขากลับมาอย่างเดียว โอ้ยแพนด้าเหงาแพนด้าเหงา แพนด้า ดูยายทำอะไรเนี่ยแพนด้าไม่กินเหรอ กินขนมปังไหมครับไม่เอา นี่ทุกคนเริ่มได้ที่แล้วไข่เริ่มสุกแล้วดู นี่ไข่สุกกรอบเลย เสร็จพลิกเลยนะคะนี่ ปื๊ดจุ๊บ โอ้โห
สวยงามมาก
สวยงามมาก นี่ ต่อไปใส่อะไร ใส่ถ้วย ใส่ถ้วย ไม่ใช่ เอาถ้วยมาใส่นะคะ นี่ปึ๊บมาเลย โอ้โห พิซซ่า น่ากินไหมทุกคน แต่ว่าอันแรกก็ต้องให้ แม่วันก่อน แม่วันลองชิมก่อนนะคะ อร่อยหรือเปล่า อ่าลองชิมก่อน อร่อยหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
อ่าไปเลยทุกคนมาดูเลย ให้แม่วันชิมเลย อร่อยไหม
ขอมือเนาะสะอาดแล้วล้างแล้ว
โอ้ เอ้ยมือสะอาดแล้วเย้
เรียบร้อย
กัดอยากงับงับงับใช่ไหม
<laughs> ถ้ากัดก็จะไม่ได้กินทั่ว อุ้ยกรอบ
กรอบ ต้องคำโตๆเลย เออ พิซซ่า อ๋อ
อร่อยจริงๆฝีมือแม่ไก่
อู้อร่อยจริงๆ เย้ คนเมืองเขาเขาเรียกว่าอะไร ลำกับ
ล้ำแต๊ๆเจ้า
ลำแต่แต่เจ้า
<laughs> มามากินด้วยกันเลย
มาเลยค่ะ มากินด้วยกัน งั้นคลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมทำกินกันนะคะ เดี๋ยวทำเพิ่มอีก